จังว่าเปิดผ้าม่านกั้ง ขณะนี้อีก10 นาทีจะ4 โมงเย็น ฝนหยุดฝนตกแดดออกนกกระจอก หยอกกัน แม่ไม้ใส่เสื้อต่อเรือไปดูหนัง จังว่าเปิดผ้าม่านกั้งข้างบนก็มืดอยู่เนาะเปิดผ้าม่านออกก็จะมองเห็น วิวทิวทัศน์หน้าบ้าน มีแต่ภูเขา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  จังว่าเปิดผ้าม่านกั้ง สวยไหมเพื่อน วิว หน้าบ้าน วิวีใส่อะไรดอกไม้คือสวยแต่ว่ามันดอกพลาสติกแต่นี่ดอกของจริงนะคะ ใส่อกใส่ใจใส่นม ไม่ใช่นมวีวีนะนมสดกับไข่ มีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกใหญ่ๆต้นเก่าๆบางคนเนาะ บางคนไม่รู้เรื่องรู้ราว เอา ต้นเก่าเอาไปทิ้งวิวีก็เก็บมามันก็จะสวยเพราะว่าวิวีเป็นคนมือเขียวไม่ใช่มือเขียวเขาเรียกมืออะไรบ้านเรา เปิดผ้าม่านออกให้ต้นไม้รับแสงแดดก่อน ต้นเก่าๆไปเก็บมาเนาะเห็นดูสิ สงสารไปเก็บมามันก็จะออกดู ที่ถังขยะมี ฝรั่งฝรั่งฝรั่งมีแต่เก็บไปทิ่ม แปลว่าวิวีฉลาดไปเก็บออกมาเลี้ยงเอาไว้มันก็ ออกดอกสวยงามนะคะ ออกดอกสวยงามเขาไม่รู้เรื่องพอ มันหมดดอกเขาก็เอาไปทิ้งวีวีก็ไปเก็บเอา <laughs> ดอกของจริงใช่ไหมนี่ ของจริงยินดีต้อนรับนะคะใครอยากรู้เรื่อง การปลูกต้นไม้ปลูกการให้น้ำดูซิมันดู ไปเก็บมาดูดูดู เอามาเทินๆกันว่ารากก็ออกดอกก็ออกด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 อกวิธีใส่ใจไงคะใส่ใจใส่ใจใส่ใจ ต้นใหญ่ๆสูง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  วิวสวยไหมวิวสวยเนาะเดี๋ยวจะขึ้นรถไฟนะภูเขาที่ตรงหน้าบ้านที่สูงสูงนะที่คนขึ้นไปเยอะ ริกิ search เข้ามาดู ภูเขาริกิคนจะไป จะมีรถไฟสีแดงๆขึ้นไปบนภูเขา นั่นเห็นปลายแหลมๆถ้าฝั่งทางนู้นมองไม่เห็นฝั่งทางนู้นจ้ะ พีราตูสมองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นมองไม่เห็น จากบ้านนา ปีหน้าก็ ขายแล้ว Vivi ก็จะไปนั่งเฝ้า เถียงนา ดูมันมีคนบอกว่าป้าดมันคือย้อยลงสวยมันคือดอก เป็นพุ่มเป็นพวงถือวีวีสั่นเปิดผ้าม่านกลางออกก่อน สวยเนาะสวยไหมคะสวยอันนั้นต้น Vivi เอาสีชมพูไปเสียบลงใส่กันต้นไหนต้น อะไรนะบ้านเราออกดอกขาวๆต้นอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ละต้นยี่โถเนาะ นั่น เอาเสียบในกระถางเดียวกันมันก็เป็นสีชมพูกับสีขาว สวยไหมคะ สวยด้วยมือเราเองนะคะนะคะนะคะ Vivi ชอบจัดบ้านจัดสวนค่ะ เป็นตาได้บักพริกไปเบิ้งบักพริก พริกดกมากพริกจะดกมากมากพริกพริก ใส่อกใส่ใจ ใส่นมใส่ไข่ โมเมนนมวีวีเด้นมสดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ